สวัสดีค่ะทุกคนชื่อลูกหมูนะคะ ปัจจุบันยังคงทำงานประจำอยู่ค่ะ อยากออกจากงานประจำค่ะ ก็เลยสรรหานะคะ ลงเรียนคอร์สนู่นนี่นั่นต่างๆนานามากมายนะคะ เสียเงินไปร่วมแสนค่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยค่ะ ขอพรพระมาก็เยอะค่ะ เพื่อที่จะอยากให้มีทางดีทางรอดนะคะ ที่ได้เราออกจากงานประจำค่ะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่งผลค่ะ ส่งเพื่อนนะคะมาบอกว่าตอนนี้นะคะมีสังกัดเอเจนซี่ TikTok ประเทศไทยอันดับหนึ่งค่ะ เปิดรับครีเอเตอร์อยู่ค่ะ หมูก็เลยเอาตัวเองค่ะ เข้ามาเรียนรู้และลงมือทำค่ะ สังกัดนั้นก็คือสังกัด ShopGenix นั่นเองหมูเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ลงมือทำค่ะ วันนี้ที่สังกัดสอนทำคลิปปักตะกร้าค่ะ ยอดวิวของลูกหมูนะคะ1คลิป คลิปแตก1คลิปชีวิตเปลี่ยนค่ะ ตอนนี้5,500,000วิวแล้วค่ะ ได้ค่าคอมมิชชั่นจากคลิปนี้คลิปเดียวแสนกว่าบาทแล้วค่ะ ยังไม่รวมหูฟังขยายทีมนะคะ ได้มาถึง 80,000 กว่าค่ะ รวม 2 ฝั่งทั้งขายและไม่ขาย รวม 200,000 กว่าบาทแล้วค่ะใน 3 เดือน และไม่ใช่แค่หมูคนเดียวนะคะ ที่ทำได้ ยังมีเพื่อนเราในสังกัดอีกหลายคนที่ทำได้แบบนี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 ้เลยค่ะ ถ้าใครอยากจะเข้าสังกัดมาเรียนรู้ไปด้วยกัน สังกัดนี้สอนจริงได้เงินจริง อยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าจะทำจริงหรือเปล่า ถ้าใครทำจริงทักมาได้เลยจ้า เดี๋ยวพาทำ